สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ผม Stop คลิปสั้นครับ และคลิปนี้เราอยู่กันในเกม Car Parking เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆมาจูน R34 คลิปนี้ผมจะบอกก่อนเลยนะครับ อาจจะยาวนิดนึงนะ เพราะว่าผมจะจูนให้ดูแบบสดๆเลย มันก็เป็นรถหน้าตาประมาณนี้ เดี๋ยวผมซื้อมาจูนให้ดูเลย ผมอยากจะทำเครื่องแบบปกติบ้างนะครับ แบบไม่บั๊กเออ บางคนบอกพี่แม่งเล่นแต่เครื่องบั๊กมันโกงไปนะครับ เดี๋ยวเรามาจูนเครื่องเติมกันบ้างนะ อันนี้ก็เป็น หนึ่งหกเก้าห้า เอส พี นะที่ผมกำลังจะทำ ต้องขอบอกเลยนะครับว่าหาแม่งง่ายมากนะ หนึ่งหกเก้าห้า ให้ใครทำก็ได้นะครับ คนในเซิร์ฟเขาน่าจะทำกันเยอะเลย
Okay.
แต่ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะ เอ่อ เก้าสองห้า เอส พี นะครับ เขาจะขับ หนึ่งหกเก้าห้า หมดเลย เนี่ยบางคนรหัสที่เติมเงินไว้อะมันก็จะสามารถซื้อเครื่องเติมแบบนี้ได้นะครับ เดี๋ยวผมใส่อะไรให้ดู เดี๋ยวหาว่าเอ้ยพี่แม่งใช้โปรแกรมบั๊กโปรแกรมโกง ผมไม่เคยบั๊กเองนะครับ บอกตรงๆ อะไรที่ผมใส่เนี่ยจะประมาณนี้เลยนะครับ ไอ้ท่ออันนี้ แล้วแต่คนชอบนะครับ ผมจะเอาอันซ้ายนะ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับ เอาอันซ้ายไว้ก่อน ผมก็ไม่รู้มันต่างกันยังไงเล่นมาตั้งนานแล้วยังไม่รู้เลยนะครับ เบรกนี่ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ แต่ผมจะใส่ให้มันครบๆนะครับ ใส่ให้มันครบๆไป ทีนี้เรามาดูสูตรเกียร์นะครับ ผมจะ reset แบบนี้เลย ค่ามาตรฐานเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาจูนไปพร้อมๆกันเลย แต่จริงๆแล้วเนี่ยผมขอบอกก่อนนะว่าผมมี pattern ของ R34 อยู่นะครับ เออผมเคยจูนแล้วผมก็เก็บไว้ ผมก็จะใช้สูตรเดิมมาอ้างอิงนะ
Okay.
ไม่ได้ดัดแปลงไปเยอะมาก เพราะว่าจูนแล้วมันโอเคอะอ่ะ ก็จูนตามผมเลยนะครับ เพิ่มนิดนึง ลดได้นิดหน่อย เพื่อนๆหลายๆคนถามนะครับ พี่ทำไมการจูนเกียร์พี่มันมีลูกศร ผมก็ไม่รู้นะครับ iPhone มันออกแบบมาแบบนี้นะ มันมีลูกศรให้ปรับได้ แต่ถ้าเป็น Android ผมไม่มั่นใจว่ามันมีหรือเปล่า ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร ไม่ต้องเอาให้มันเป๊ะก็ได้นะ ลดได้นิดนึง เออ นิดนึงได้นะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาจูนให้มันแรงๆเลยนะวันนี้ ประมาณนี้ก่อนนะครับ ส่วนไอเขาเรียกอะไรอะช่วงล่างก็แล้วแต่นะครับ ความถนัดของแต่ละคน ส่วนผมจะโหลดให้มันต่ำไว้ก่อน มันจะได้บังคับง่ายๆนะครับ แบบเวลาเราเลี้ยวเนี่ยมันก็จะเลี้ยวเลย แต่ถ้ารถมันแรงเกินไปอ่ะ มันก็จะหมุนนะ แต่เครื่อง หนึ่งหกเก้าห้า แบบไม่เติมมันไม่หมุนอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ารถมันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ โอเค เดี๋ยวดูก่อนนะครับ อันนี้เหมือนหลังมันจะยกไปนิดนึง อ่ะ จูนใหม่ ก็แล้วแต่เลยนะ อันนี้ไม่ฟิกนะครับ ถ้าเพื่อนมีสูตรดีๆก็เอามาใช้ เดี๋ยวขอดูทรงก่อนนะ โอเค ผมชอบเล่นรถสายหมอบนะครับ เออ รถต่ำๆอย่างเงี้ย เหมือนมันดูติดถนนดี ส่วนถ่วงน้ำหนักนี่ไม่ต้องไปซีเรียสนะ กด reset ไปเลย โอเค ทีนี้เราก็เอารถไปลองใน map นะครับ ดูสถิติดิ แม่งแพ้ไปเจ็ดแล้วตอนนี้ <laughs> อันนี้ผมปรับกราฟิกแบบเต็มเลยนะ เครื่องมันอาจจะ lag ๆนะครับ ถ้าภาพมันช้าๆ slow เนี่ยก็ไม่ต้องไปซีเรียส คือเครื่องมันรับไม่ไหวนะครับ อ่า เราก็ลองเช็คดู เฮ้ย ทำไมมันช้าๆวะ ลองอีกทีดิ เอ๊ะ อ๋อ ไม่ได้ปรับเกียร์ เดี๋ยวแป๊บนึง ต้องปรับระบบเป็น เอ ดับเบิลยู ดี นะ ให้มันสี่ล้อ ลองใหม่ ลองใหม่ โอเค พอได้ พอได้ นี่เห็นปะ มันจะออกตัวเร็วนะ เนี่ย เออ เราก็ออกตัวแบบนี้ดูนะครับ ลองดู ถ้าเกิดว่าเกียร์มันดีๆเนี่ย ล้อมันจะฟรีนิดนึง แค่นิดเดียวนะครับคุณผู้ชม ถ้าเกิดว่ามันฟรีมากมันจะบิดไปเลย เนี่ย เดี๋ยวผมออกตัวให้ดู อันนี้ burn ล้อเพื่อความแรง แต่ แต่ไม่ให้ดอกยางมันเหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่งั้นมันจะกลายเป็นรถ drift ทันที เราก็ burn ไปให้มันแดงเลยนะครับ เออ ทีนี้เราก็ปรับเป็นสี่ล้อ แล้วก็ตบเกียร์ใหม่ดู เออ มันจะออกตัวแรงแบบนี้แหละ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองทางยาวกันนะครับ ว่ามันจะวิ่งอยู่ที่เท่าไหร่ เดี๋ยวผมใส่เต็ม max เลย อ่า ลองเหยียบดูเลยนะครับ ถึงห้าร้อยนี่ก็ถือว่าใช้ได้นะ สี่ร้อยละ เฮ้ย มันเริ่มอืดๆนะ มันเริ่มอืดนะครับ แสดงว่าผมปรับเกียร์ช่วงเกียร์หกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อ่ะ เดี๋ยวไปจูนใหม่ เนี่ยลองดูเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่า เฮ้ย มันช้าไปก็ไปเพิ่มไปลดเอา เนี่ยเวลาผมจูนผมก็จะค่อยๆจูนนะครับ ว่ามันโอเคหรือเปล่า เมื่อกี้มันเป็นเกียร์ช่วงท้ายๆนะ ผมก็ต้องทำให้มันช้าลง เพราะว่าผมปรับค่าไว้เยอะนะครับตอนนี้ เดี๋ยวเอาเกียร์สองขึ้นนิดนึง เมื่อกี้รถมันบิดไม่ถึงห้าร้อยนะครับ เราต้องหน่วงให้มันลง อ่ะ สองจุดหกเก้า เดี๋ยวไปลองใหม่ ลองใหม่ ถ้าเกิดว่ารถเราเนี่ยมันเร่งเร็ว แต่ว่าไมล์มันขึ้นช้านะครับ แสดงว่าเราปรับเกียร์สูงเกินไปให้รถมานะ เดี๋ยวเอาใหม่ลองดูใหม่นะ เมื่อกี้อยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับ ไม่ห้าร้อยไม่เลิกอะบอกเลย อ่ะ นี่นะรันเวย์หนึ่งนะครับ แต่ไม่รู้ไปสุดที่ไหน บางทีมันก็ขับไม่ครบหรอก อ่ะก็ลองเลย เฮ้ย แม่งแรงว่ะ ใช้ได้ใช้ได้ อัดเลยนะครับ อัดดูเลยนะ จะได้รู้ว่ามันดีหรือเปล่า เหยียบไปยาวๆ คือผมจะบอกว่าถ้าเราบังคับแบบแมนนวลได้เนี่ยมันจะแรงนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ารถสายมากก็ล็อกเลนไปแล้วกันเนาะ จะได้ไม่ต้องบังคับเอง มันไม่ใช่อะไรหรอกผมใช้แบบพวงมาลัยด้วยไง มันเลยคุมยากมาก รอบนี้เหมือนจะดีเหมือนกันนะครับ โอเค ได้สักห้าร้อยปะ ไม่ถึงปะ เดี๋ยวลอง drift mode ดิ อันนี้ก็เป็นสูตรโกงนะ โอ้โห ไม่ขึ้นเลย อ่า ได้แค่นี้เอง เกียร์นี้มันไม่ได้เรื่องแล้วนะครับ มัน มันไม่ถึงห้าร้อยนะผมไม่เอา แสดงว่ายังปรับไม่โอเคเท่าไหร่นะครับ เราก็ออกไปปรับใหม่แค่นั้นเอง อ่า ก็คือล้อ แต่ว่าเกียร์มันใช้ไม่ได้แล้วเกียร์เนี้ย มันต้องค่อยๆปรับนะครับ เดี๋ยวดูก่อนดิ เมื่อกี้มันเร่งไม่ขึ้นนะ อ่า เพิ่มให้มันแรงหน่อย เอาสัก สี่สิบเอ็ด เลยนะครับ เกียร์เจ็ด มันจะได้ถึงห้าร้อย ถ้าน้องคนไหนยังปรับเกียร์หรือจูนเกียร์ไม่เป็นเนี่ย เอาตามพี่ก่อนก็ได้นะ มันพอเล่นได้ เดี๋ยวลองใหม่นะครับ ลองใหม่ โอเค มาเดี๋ยวดูกันว่า ห้าร้อย ได้ปะ อัดเลย รอบนี้เกียร์มันสับไม่เร็วเกินไปนะครับ น่าจะถึง ห้าร้อย เออ กำลังสวยเลยเนี่ย กำลังเลี้ยงเกียร์ได้ดีเลย ใกล้ ห้าร้อย แล้ว เดี๋ยวผมเปิด drift mode ก่อนนะครับ มันจะทำให้รถแรงขึ้น แต่ข้อเสียคือรถจะส่ายนะ เออ นี่ดิ ได้แล้ว ได้แล้ว เกียร์นี้ใช้ได้นะครับ เนี่ยแรงพอได้เลย แต่เห็นปะเนี่ย รถมันจะส่ายนะ เพราะว่าล้อมันฟรี ไม่เป็นไรนะครับ ถือว่าใช้ได้ ทีนี้เดี๋ยวเราไปลองความแรงกันเลยนะครับว่าถ้าวิ่งในระยะสั้นเนี่ย เวลามันจะใช้เท่าไหร่ โอเคครับ คุณผู้ชม ตอนนี้เราก็ได้เหยื่อมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แม่งเอา R สามสิบสอง มาแข่งกับผมเฉยเลย ต้องขอบอกก่อนนะว่ามันเป็นรถเติม มันโกงอยู่แล้วนะครับ ไอ้รถเติมเนี่ย เดี๋ยวดูกันว่าไหวไหม แต่ดูจากทรงที่เขา burn ล้อแล้วเขาไม่น่าจะเป็นรถบั๊กนะ แต่เครื่องมัน เอช พี แปลกๆว่ะ โอเค มาเดี๋ยววัดเลย มีล้อให้ผมเข้าก่อนซะด้วยนะ ใครที่เข้าก่อนเนี่ยเสียเปรียบนะครับ เพราะว่ายางมันจะเย็น โอเค อันนี้เดี๋ยวผมลองเปิด drift mode ก่อนแล้วกันเนาะ ดูดิว่ามันแรงปะ เท่าไหร่วะ โอ้โห ทุเรศชิบหายเลยเกือบแปดวินะครับ นิดเดียวก็จะแพ้แล้วนะ เดี๋ยวลองขอเขาใหม่นะครับ รอบหน้าเนี่ยเราจะไม่เปิดโหมด drift นะ แต่ว่าเราจะขับปกติเลย ช่วยหน่อยช่วยหน่อยสุดรอ มา อีกสักรอบ เนี่ยข้อดีของรถไม่บั๊กก็คือเล่นกับใครเขาก็อยากเล่นด้วยนะครับ แต่ถ้าเอารถบั๊กมานี่แม่งเจอทีก็ไม่อยากจะกดด้วยนะ โกง อ่ะเดี๋ยวลองอีกรอบนะครับ รอบนี้เราไม่ต้องไปทำอะไรนะครับ ก็ขับไปปกติเลย ดูดิว่าเวลามันจะเร็วขึ้นไหม ผมแนะนำให้ burn ล้อทุกครั้งนะ เวลาเราจะทำการแข่งนะครับ รถมันจะได้แรงๆ รอบนี้เหมือนจะดีนะ เอ้ย เร็วกว่าเมื่อกี้เยอะเลย เจ็ดจุดหกหก นะครับ ไม่น่าเกลียด ไม่น่าเกลียด เออ ใช้ได้อยู่ โอ้โห เจ้าถิ่นมาว่ะ อ่า สี่หนึ่งสี่ เอช พี ด้วย รถอย่างเท่ เอาเอาท้าแข่งเหรอ มาดิ วัดกันไปเลยนะครับ เอา สี่หนึ่งสี่ มาข่มเหรอวะ เดี๋ยวพี่จัดให้ burn ก่อนนะครับ คือแม่งกูจะสู้ได้ไหมเนี่ย สี่หนึ่งสี่ เนี่ย รอบมันจะเป็นรอบ แปดพัน นะครับ แต่ว่ารอบของเราเนี่ยจะเป็นรอบ เจ็ดพัน มันห่างกันพันหนึ่งอะ ของเขาจะแรงกว่าเยอะเลย เพราะมันเป็นรถบัคสเต็ปนะครับ สู้ไม่ได้เลยนะ ถ้าเอาจริงๆ แต่ว่าผมพอมีเทคนิคนะครับ แต่ไม่รู้ว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่านะ แพทหลังๆมันไม่ให้ใช้แล้ว เทคนิคที่ว่าก็คือการขับแบบสลับนะครับ นี่เลย เนี่ยเนี่ยกดอย่างเงี้ย เออ ถ้ามือใครไวนี่รถแม่งโคตรแรงเลยนะ บอกให้นะ เฮ้ย เฮ้ย แม่งชนะว่ะ โอ้โห หกวิ เป็นไงอะ เออ แดกเลยอะเดเฮ้ย แม่งแรงอยู่นะเกียร์นี้ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ สำหรับ R สามสี่ อันนี้ฟุกนะ ผมไม่คิดว่ามันจะวิ่งได้หกวินะครับ หกจุดหกเก้า ด้วยนะ ผมว่าถ้าเกิดว่าคนมือเร็วๆอ่ะ สับใช่ไหม ห้าวิได้อยู่นะครับ อ่า โอเคนะ ประมาณนี้ อันนี้ก็สอนการจูนไปในตัวเลยนะครับ คลิปมันยาวนิดนึงเนาะ ถ้าเกิดว่าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ถ้ามีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะ ทำไม่ได้หรือว่าไปจูนแล้วมันไม่แรงก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิป